สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่าน วันนี้จะแกงพะแนงนะคะพริกแกงพะแนง ตั้งหม้อแล้วนะคะ ตั้งกะทิแล้ว พะแนงหมูนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือพวง มะเขือพวงล้างแล้วนะคะเนื้อหมูก็ล้างแล้ว เดือดแล้วก็จะพริกแกงลงนะคะ พอพริกแกงลงแล้วเราจะหมูตาม เอาหมูลงก่อนนะคะ เอาหมูลง แล้วก็น้ำตาลลงแล้วนะคะ ทำไว้ตอนเย็นตอนเย็นแล้วตอนเช้าจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้วันพระนะคะ แกงพะแนง แล้วก็หุงข้าว ใส่บาตร3 องค์ พรุ่งนี้วันพระ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ FC ผู้น่ารักทุกท่าน ใส่บาตร กลัวไม่พอ เพิ่มหมูนิดหน่อย เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเพิ่มน้ำนะคะ เพิ่มน้ำแล้วนะคะ ใส่มะเขือพวงลงไป ใบมะกรูดพร้อม ปรุงเรียบร้อยอร่อย เตรียมไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ พระ3 องค์ มาทำบุญด้วยกันนะคะ มาใส่บาตรด้วยกันตอนเช้านะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากนะคะ สวัสดีค่ะ